สำหรับใครที่ชอบโมเดล figure อนิเมะอย่าลืมกดติดตามเปิ้ลอาร์ตสตูดิโอและพบกันกับกิจกรรมมากมายกับการประมูล แล้วเจอกันใน TikTok เปิ้ลอาร์ตสตูดิโอขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเปิ้ลอาร์ตครับมาพบกับเกมที่มีชื่อว่า OMG 2 กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 8 แล้วนะครับผมก็มาครับ หลังจากที่ part ที่แล้วก็โอ้โห ฟาร์มกันอย่างเมามันเลยนะ อันนี้ก็เป็น part ที่เข้าสู่ช่วงวันที่ 7 นะครับผมก็รู้สึกว่าการตัดของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มไวขึ้นมานะผมเพราะว่าให้ดูแบบ real time ไงมันก็เลยไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายนะว่า เดี๋ยวเราจะลงเป็น 100 วันอ่ะโอ้โหคลิปแบบ OMG 100 วันอย่างเงี้ยแต่ว่าดีนะโอเคผมตอนนี้ก็ ต้องมาอัปเกรดตัวละครก่อนนะผมว่ามีแข่งพลังกิจกรรม 7 วันเนาะซึ่งผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า ตอนจบวันที่ 7 เนี่ยพลังผมประมาณเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของวันที่ 6 นะครับผมก็มาตีมังกรกันสักหน่อยนะครับผมส่วนการตีมังกรผมก็อันดับ 1 ทุกครั้งเลยนะครับผมไม่มีครั้งไหนครับที่ไม่อันดับ 1 โอ้โห โหดเกินไปหรือเปล่าผมก็ยังไม่ได้เอาจริงนะพูดถึงว่าถ้าผมเอาจริงเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า ก็อันดับ 1 มากกว่านี้มันก็อันดับ 1 นะยังมีเอาจริงเหรอใช่ไหม <laughs> โอเคครับพอตีมังกรจบเนี่ยก็ได้เวลาที่ต้องเปิดกล่องแบบหรรษานั่นเองนะครับผมซึ่ง ตอนนี้เปิดได้ 7 กล่องแล้วผมแต่ว่าก็ต้องรอดีเลย์แป๊บนึงนะปั๊บมาแล้วครับ โคตรเกลือ โอเคผมมาก็ตัดเข้ามาสู่ ในช่วงของวันที่ 7 แล้วนะผมดูละน่าจะใช่ปั๊บเอ้ยอันนี้ยังวันที่ 5 อยู่เลยขออภัยด้วยนะ สงสัยผมจะตัดเพลินไปหน่อยนะผมก็ มันหลายวันอยู่นะในคลิปเนี้ยก็ลองรับชมกันดูนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ ทำภารกิจประจำวันกันอย่างเช่นเคยนะผมแล้วก็โอ้โห อันนี้ 15,000 15,000 หยวน <laughs> หนักกว่าเมื่อวานดิที่ผมบอกอ่ะจำได้ปะว่าโอ้โห 10,000 หยวนได้ตัว12อันนี้ 15,000 หยวนนะเท่าไหร่ 7,500 บาทโอ้โห พี่ครับพี่ก็เกินไปไหมอ่ะ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็ไปทำกิจกรรมประจำวันกันต่อครับผมเริ่มต้นด้วยลังโจแล้วเพราะลังโจเนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่านะก็มันจะได้ทองกลับขึ้นมาสักหน่อยก็ยังดีนะ แล้วก็แทบจะไม่ผ่านแล้วนะอันนี้ขนาดใช้ตัวตามตำราแล้วนะครับเนี่ย แต่ก็ต้องพยายามต่อไปครับว่าเราจะผ่านได้ไปถึงไหน ตอนนี้ยังอยู่ในอันดับ1นะ เพราะว่าวันที่5นะ ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่5นะครับผม ป๊าบกวาดล้างครับผมใช้เทคนิคการกวาดล้าง Elite 5 ด่านแล้วก็ธรรมดา เพราะว่าด่าน Elite เนี่ยมัน ไม่ drop เศษอุปกรณ์ยุทธันนะ แต่มันก็มีบางด่านที่ drop แต่ว่ามันค่อนข้างใช้พลังเยอะมากกว่าถ้าเทียบกับด่านปกติเนาะ ก็เลยจะไม่ค่อยเล่นด่าน Elite เท่าไหร่ก็ จะเน้นเป็น ด่านพวกธรรมดาซะมากกว่า เพราะว่ามีโอกาส drop ได้เยอะกว่าเนาะ เหมือน1แลก2อะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นเลย โอเค ต่อมาก็อยู่ที่หอคอยเหมือนเดิมนะครับผม ป๊าบป๊าบลองมา test ดูก็ โอ้ รู้สึกว่าวันนี้ผ่านเยอะอยู่นะฮะ ไปกันต่อแบบยาวๆเลยครับผม ผ่านเยอะอยู่เนี่ย โอ้โห เรียบร้อย พอตันก็มากดกวาดล้างนะฮะ ป๊าบป๊าบ ขึ้นอันดับ1เลยนะ เห็นแวบๆใช่ไหม ปึ๊บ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  ซื้อของก็โดยรวมก็ประมาณนี้ฮะ ป๊าบ รับอยู่ยาว วุดวุดวุดไหวไหมไหวไหม เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรนะ คอนเซปต์อาจจะเดิมๆ ป๊าบก็เลยเปิดให้ดูแบบไวๆนะผม แต่ว่าก็จะเล่นให้ดูนี่แหละ เพราะว่าไม่อยากตัดออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนจะถามอีกว่าพี่ทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆผมอยู่ในเวลาส่วนใหญ่อยู่ในกระเป๋าเว้ย <laughs> เพราะว่าของอะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย ก็เลยกดจิ้มจิ้มดูมีอะไรบ้างวะ มันก็ลืมบ้างอะไรเงี้ยฮะ ส่วนใหญ่ใช้เวลาในกระเป๋าเพื่อวางแผนนะครับผม ทำอะไรไม่ถูกนึกถึงกระเป๋า <laughs> นะครับผม เข้ากระเป๋าดูแล้วก็วางแผนว่า เฮ้ย เรามีของประมาณนี้ เราจะใช้ทำต่อยอดอะไรต่อดี อะไรประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมมา reset ร้านนี้นะ ต้องใช้ทุกวันนะครับผม อันนี้กำลังค้าลึกลับไม่มีอะไร โอเค ต่อไปเป็นร้านค้าสัตว์เลี้ยงนะครับผม ไป ซื้อไปรัว ปึ๊บ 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 รัวๆแล้ว นี่ครับ อย่างที่บอกว่าเอาสัตว์เลี้ยงไปขายนะ แล้วก็ซื้อนะผม โอเค ปึ๊บ อัปเกรดขึ้นดาวนะผม เพราะไปเปิดเอาเมื่อกี้ ป๊าบ แล้วก็มาครับ ปึ๊บ ลง dungeon ประจำวันที่ไหน dungeon ทำหลักซะหน่อยนะครับผม บทที่77เรียบร้อยนะครับผม โอ้ย ไม่ได้เห็นตั้งนานนะผม ป๊าบ แล้วก็มาบทที่78เรียบร้อยนะฮะ อย่างไวนะผม อันนี้7วันแรกจริงวะเนี่ย <laughs> จะบอกว่าตอนนี้น่าจะเป็นวันที่6นะ ถ้าจำไม่ผิดหรือเปล่าวะ น่าจะใช่ <laughs> คนตัดเองยังงงนะครับ เพราะว่าพากย์เสียงใส่ทีหลังอะเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะ เอาเป็นว่าเราเน้นแบบ เขาเรียกว่าอะไร ดูเพลินๆเอาก็แล้วกันนะผม โอเค dungeon จบไปด้วยอันดับ1นะผม ปั๊บต่อไปก็มา dungeon ประจำวันต่อ ปึ๊บปึ๊บ กวาดล้างเสร็จปั๊บปั๊บ มันจะเริ่มไวนะหลังนี้ปึ๊บ เพราะว่ามันมีอะไรมากนะปึ๊บ โอเค มาดูต่อด้วยภารกิจ สุ่มดวงจิตนะผม สุ่มจนเงินหมดแล้วก็มาครับ อัปเกรดดวงจิตกันสักหน่อย ปึ๊บ โอเคครับ7อัปเกรดแบบเกราะป้องกัน ปึ๊บ เรียบร้อย อัปเกรดสัตว์เลี้ยงกันต่อ แล้วก็มารับของกันหน่อยอีกสักหน่อยครับ ปั๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เกือบเต็ม แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซื้อต่อครับ สลับมาลังโจรต่อครับผม ไม่มีอะไรมาก ก็กดตีธรรมดาไป ปึ๊บ คนภาคนี้มันกว่าคนเล่น <laughs> บอกเลยคนเล่นกับคนภาคก็คนเดียวกันนะผมต่อไปก็มาครับปึ๊บใช้ยากายสักหน่อยกวาดล้างปั๊บ ปึ๊บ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  เดี๋ยว ปั๊บโอเคได้มาแล้วพลังงานหมดครับผมตอนนี้ก็โอเคมาสุ่มวงล้อกันต่อเพราะว่าจากการเติมครั้งที่แล้วนะมันจะมีจำได้ไหมใน part ที่แล้วที่ผมเติมไปเราไม่ได้มาหมุนเนี่ยแล้วก็หมุนซะหน่อยนะผมปึ๊บปึ๊บมีทั้งหมดประมาณสักไม่เยอะนะผมเพราะว่าเติมแพ็คไม่เท่าไหร่นะไอ้ที่สุ่มวงจิตมันก็เลยน้อยนะฮะ ปึ๊บหมุนไปหมุนไป ยังพอดูทันถูกไหมว่าได้อะไรกันบ้างนะผมอันนี้ต้องขออภัยด้วยหน้าจอแปลกๆนะเพราะว่าผมสุ่มใน iPad เนาะ มันก็เลยดูแบบ ยังไงไม่รู้นะแต่ผมก็ไม่มีทางเลือกมากนะผมโอเคอันนี้ก็เล่นใน iPad อีกเช่นเคยนะเพราะว่าถ้าตรงไหนมันมีดำๆด้านข้างแสดงว่าเป็นใน iPad โอเคครับแล้วก็มารับของกันในตรงตัวละครหลักกันแล้วก็ผมได้อันนี้มาด้วยนะเศษเสน่ห์ปลาใหม่หรือปลาใหญ่อะไรอย่างแป๊บๆอ่านไม่ทันโอเคครับเข้าสู่วันที่6กันเป็นที่เรียบร้อยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้น่าจะเล่นที่ทำงานนะใช้ iPad นะครับผม มือถือก็เล่นที่ทำงานได้นะทำงานด้วยเล่นด้วยโอ้โหอย่าบอกใครนะผมแอบอู้งานเล่น <laughs> นะอู้งานเล่นแม่งเลยโอเคปึ๊บรับมาปึ๊บแล้วก็อันเนี้ยโอเคนะผมว่า แต่ผมบอกแล้วผมไม่ได้จริงจังทำภารกิจอะไรมากมายนะ ทำผ่านๆนะผมเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ค่อยสำคัญในขนาดนั้นสำหรับสายเติมอย่างผมนะแต่ก็พยายามเก็บตกให้ได้มากที่สุดอยู่นะครับโอเคแล้วก็มาในเวลาทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเช่นเคยนะครับผม สามารถซื้ออะไรได้ก็ซื้อไปนะผมแล้วก็มากวาดล้างด่านพวกนี้ธรรมดานะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวนี้ผมยังเป็นอันดับ2ลานประลองอยู่นะเห็นไหมครับใช่ไหม โอเคแล้วกลับมาตอบคำถามลังโจรนะครับผมปึ๊บปึ๊บผสมเสร็จก็มาอัปเกรดตัวละครนะครับผมไวๆนะปั๊บอัปเกรดเครื่องประดับสุ่มตัวละครครับเปิดภารกิจประจำวันสุ่ม reset หอคอยนะครับผมเข้ามาที่กิลด์นะครับผมซึ่งกิลด์ผมเนี่ยไม่มีใครเลยนอกจากผมเองนะครับผมแล้วก็ตัวกิกกี้นิดหน่อยนะครับผมก็คือตัวของเวนที่ผมสร้างเล่นๆนะฮะก็คือเอามาไว้เล่นให้ทุกคนดูครับ แต่ตอนนี้ก็เล่นๆไปก่อนอาจจะมาไลฟ์ให้ทุกท่านได้ดูแหละใช่โอเคครับไปด่านสัตว์เลี้ยงกันต่อครับผมที่ติดด่าน healer เรียบร้อยครับเรียบร้อยก็ทิ้งไปแล้วก็มาภารกิจของด่านโลกครับผมปึ๊บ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 ตีหมดครับผมไม่สนใจใครทั้งนั้น reset ให้หมดครับผมปั๊บอันไหนไม่ไหวก็ reset อย่างเดียวนะครับผมซื้อเสร็จก็เก็บเศษไว้แลกถุงแล้วก็มาลง55ครับผมเพราะมันปลดแล้วนะฮะปึ๊บปึ๊บลง55นี่ผมไม่ต้องการใครช่วยทั้งนั้นนะครับผมเล่นคนเดียวแบบ solo player นะครับผมเนี่ยแหละของจริงนะผม <laughs> เล่นแบบโซโล่นะครับแล้วก็มาสลับมาอีกแล้วปึ๊บ reset ไปครับร้านค้านี้ปึ๊บ ต้องรีทุกวันนะร้านนี้คือสำคัญผมว่าต้องรีทุกวันจริงปึ๊บ มันจะได้แบบเป็นเศษอัพตัวละครแล้วก็เงินเนาะแล้วก็มาซื้อร้านค้ายุทธันนะผมแล้วก็อุปกรณ์มาอัปเกรดให้ครบแล้วก็เข้าสู่วันที่7แล้วนะผมเห็นไหมเห็นไหมไวมากเลยนะ ปึ๊บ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  รับของไวอย่างไวอ่ะผมตัดให้ไวเลยนะเพื่อทำให้คลิปหนึ่งเนี่ยมีหลายวันมากที่สุดนะครับผมแต่ว่าโดยรวมอ่ะผมทำประมาณนี้ให้ดูเฉยๆ อารมณ์แบบว่าไม่มีกิจกรรมอะเนาะแล้วก็ต้องทำ <laughs> แล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันแทนนะใช่มันเหมือนจะคล้องจองนะแต่ก็รู้สึกแปลกๆอยู่ดีนะผมโอเคก็ซื้อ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ reset เหมือนทุกๆวันนะผมทำเหมือนให้ใครเหมือนทุกวันเลยเห็นไหม ครับ แต่พยายามจะเน้นเลเวลให้มากสุดนะโอเคแล้วก็ปิดไปด้วยอันดับ1นะผมปึ๊บแล้วก็มารับของปั๊บโอเค ปึ๊บมาที่7ปั๊บอันนี้ว่ารับก่อนอันนี้ลืมรับน่าจะลืมรับ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเครับมา อันนี้ก็โอ้แจกตัวระดับ12อันนี้ต้องเติมนะผมจะได้มานะฮะแล้วก็อันนี้อันดับในตกแล้วผมเพราะว่าเวลามันก็อาจจะผ่านไปสมควรอันนี้ในช่วง ช่วงไหนนะช่วงเที่ยงหรือไม่ก็ช่วงเย็นนะครับผมแต่ผมน่าจะลืมตีมังกรนั้นขออภัยด้วยนะผมลืมค่อนข้างจะบ่อยนะช่วงต้นเกมนะไม่ใช่ลืมหรอกผมนอนนะผมหลับแต่ตื่นมาตีไม่ทันนะนอนเพลินไปหน่อยครับทุกคนนะ <laughs> ใช่แล้วก็ซื้อของประมาณนี้ครับเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแบบช้าๆบ้างนะเผื่อบางคนก็เบื่อแบบการดูไวๆแล้วเนี่ย ตอนนี้พลังอยู่ที่ 7,400,000 นะผมปั๊บโอเครับมาบ่ะแล้วก็ลุยกันต่อนะผมในวันที่7ของวันสุดท้ายนะปั๊บ เมื่อกี้ที่ดูน่าจะแวบๆน่าจะเป็นวันที่6แล้วแบบดู spoil นะ ปั๊บอันเนี้ยเป็นของจริงวันที่7นะมือ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ทำภารกิจประจำวันเหมือนเดิมเลยโอเคแล้วก็เนี่ยครับปฏิเสธทุกคนที่เข้ากองทัพนะผมแล้วก็ solo player ในกองทัพเลย ปั๊บรับกวาดล้าง ทำภารกิจประจำวันนะ กวาดล้าง dungeon ประจำวันแล้วก็ขโมยตีแตกตีเหมือนใครไม่รู้แตกนะผม <laughs> ขออภัยด้วยนะผมต้องใช้นะผมปึ๊บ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 แล้วก็ได้ติดด่านฮิวเหมือนเช่นเคยนะไอ้ตัวนี้นะเรียบร้อยแล้วก็ลง55ต่อนะครับมันเหมือนมันจะวน loop อยู่แค่นี้นะช่วงต้นอะไรนะ ต้นเกมใช่ต้นสัปดาห์ประมาณนี้เลย ผมก็ลงประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะผม ช่วงนี้อาจจะไม่มีอะไรเทคนิคอะไรให้ทุกท่านได้ดูเพราะว่ากิจวัตรประจำวันเยอะเหลือเกินนะช่วงต้นเกมอะ <laughs> ของเล่นใหม่ๆมันยังไม่เข้ามาอะไรขนาดนั้นไง ตึ๊บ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  โอเคแล้วก็ปึ๊บรับของกันหน่อยนะครับผมปั๊บ ปั๊บ ปั๊บภารกิจของเราก็ทำเสร็จหมดแล้วครับโอเคผมแล้วก็มารับภารกิจวันที่7กันหน่อยเนาะ หันษาเปิดเซิร์ฟ7วันนะก็สุดท้ายแล้วผมก็ไม่ได้เติมครบทั้งหมดนะเพราะว่า เราเน้นแค่พักแพ็คพรสวรรค์นะผมปั๊บแล้วก็รับบัตรแล้วก็อุ้ยตอนนี้ดีนะผมเงินแหละเป็นสิ่งที่ผมชอบนะผม <laughs> แล้วก็มี สมุด EP นิดหน่อยนะผมแล้วก็เป็นขายครึ่งราคานะผมไม่แนะนำให้ซื้อเลยเนี่ยว่าผมไม่ได้เล่นนะแต่ถ้าใครเล่นเฮลตุ้นแบกก็ซื้อได้นะผมแล้วก็มา กลับมาที่ร้านค้า refresh เหมือนเดิมนะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น refresh สัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะ ก็ใช้เทคนิคการขายเหมือนเดิมแล้วก็ยุทธันก็เหมือนกันขายแล้วก็ซื้อนะสมบัติก็เหมือนกันขายแล้วก็ซื้อ เพราะว่าไม่ต้องเก็บอะไรไว้หรอกถ้าเราไม่ได้เล่นนะครับไม่ต้องดองด้วย ซื้อให้หมดแล้วก็ refresh ให้ครบในแต่ละวันก็พอแล้วนะครับผมอัพสมบัติไปนะครับผมมีอะไรก็อัพได้อัพไปก่อนช่วงนี้นะผมในก็มันเป็นวันที่7แล้วไงมันก็ไม่มีอะไรละต่อไปจะเป็นของจริงแต่วันที่8นะครับอะไรประมาณนี้เนาะ อารมณ์โดยรวมก็ประมาณนี้นะโอเคครับ โอเคผมก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ EP ที่8ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่9นะผมสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้